พงก็บ่เอา ซั่นบ่ซั่นก็ต้มหม้อน้ำฮ้อนขึ้นมา เฮ้ย เอาหม้อมา ต้มฮ้อนมา
ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งนะครับ ก้อยไก่ใส่มะกอก
นี่นะ กำลังก้อยอยู่นี่ล่ะ ให้เบิ่งนี่
ครับ ครับ สูตร
หาเบิ่งใส่เจ้า
อีสานบ้านเฮานะครับ สังสรรค์กินก้อยไก่เสิร์ฟมะกอก
กำลังใส่ไข่ใช่ไหมนี่
เพลอเด้
ใส่ไข่ ใส่ไข่นี่นะ
ยกออกเด้อ
ก้อย นี่ไข่ ไข่นี่ของแท้หรือไข่นะนี่
ใส่สองหน่วย ใส่ไข่สองหน่วยนะ
โอ้ย ใส่ไข่เป็นสี่หน่วยแบบผสม
ก้อยมะกอก
เดี๋ยวมา
ก้อยไก่ใส่มะกอก โอ้ย เอ็ดเพลอได้มีเคยเห็นได้บัดนี้
หมักไว้ ให้ครับ หมักนะ ในเวลาหมัก
ครับ เมนูอาหารนะครับ รสเด็ดอีสานบ้านเฮานะครับ นะครับ นี่คือ
ทางในทานน่ะใส่
นะครับ เมนูเด็ดก้อยไก่ อันนี้คืออะไร
อันนี้ย่าง เนื้อย่าง
โอ้ เนื้อแดดเดียว
อาหารสิงโตไม่ใช่ครับ
อ๋อ
หมักเรียบร้อยครับ ไม่ใช่โคขุน ขุนไม่โคขึ้นมาครับ เพราะถ้าโคขุนนี่ โคขุนนี่มันต้องเดิน อันนี้โคไม่ขุนมันตายแล้ว
โอเค
จบ
สุดยอด
โคขุนต้องอยู่ในคอกในเล้า มันอยู่นู่นของมันนู่น มาไม่ได้นี่ มันตายแล้วนี่เนี่ย
คุณบ่ขึ้น
มันจะเป็นอาหารสิงโต
คุณบ่ขึ้นแล้วเนาะ
มันบ่ขึ้นแล้ว
คุณบ่ขึ้น เนื้อขุนไม่ขึ้นนะครับ อยู่ในกะละมัง ครับ โอ้ มีแต่แนวแซ่บๆ ได้มานี่ สุดยอด
มะกอกตัวส้มหรือฝาดเสือ บ่ได้ชิมเลย
ลูกมันออกมานี่
ส้มหวานๆ นั่นน่ะ มีหม้อสำรอง
แต่แม่ก็พูดใส่ทอมังหน้าไว้นะ
นั่นเอาหม้อนั่นมาต้มนะ ต้มน้ำลวกมันสิดอกสิไหม สิลวกมันสิซื่อนี่ไหม น้ำจิ้มต้องก็ใส่ต้มไก่เด้ น้ำต้ม น้ำซุปมัน
เอาน้ำนัวมันเอาเพื่อน
เออ น้ำนัวมันใส่ต้มไก่นะ เพราะว่าเขาจะเอาลวกน้อยนึง เขาก็ลวกเอา
แต่พ่อว่าหิวข้าวมันบ่ายไปแห้งแล้ว
เอ้า กับพ่อนั่นว่า เฮานัด 11 โมง ตัวเบิ่งตีมันมาจะโมงยังย่านเถอะ ตัวเบิ่งเนี่ย
มันยังหิว
อันนี้ต้องเอาไปลวกก่อนไหมครับเนี่ย
ครับ
เอาบอกขั้นตอนนะครับ วิธีทำทำยังไง